สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะครับทางช่อง TikTok เฟซบุ๊กรวมไปถึงแฟนเพจของผมด้วยนะครับ และก็ YouTube ของผมนั่นเองนะครับ วันนี้ก็กลับพบกับรายการบ้าบอลหรือว่าไฮไลท์ของรายการอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็นำมาฝากอีก 6 คู่เช่นเคย รวมถึงตัวในหน้าอีก 2 ตัวนะครับ เมื่อวานเป็นยังไงบ้างนะครับใครที่ตามทางในช่องนะครับ หรือว่าอยู่ในครอบครัวนะครับ ก็ถือว่าสดชื่นกันไปนะครับช่วงของการ 3 แล้วก็ตัวเน้นอีก 2 ตัวนั่นเองนะครับมาดูกันดูคู่แรกดีกว่านะครับ เป็นทางด้านศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ เจ้าบ้านอย่างเวสต์แฮมเปิดบ้านเจอทางด้านของไบรตัน คู่นี้มองที่เจ้าบ้านอย่างเวสต์แฮมและติดกำแพงสูงเต็มให้ด้วยนะครับ ส่วนคู่ที่ 2 เป็นทางด้านเจ้าบ้านอย่างเกตาเฟ่เปิดบ้านเจอทางด้านของราโยบาเยกาโนคู่นี้มองไปที่เจ้าบ้านอย่างเกตาเฟ่ได้เลยนะครับ ส่วนคู่ที่ 3 เป็นทางด้านของเรอัลโซเซดัดนะครับเปิดบ้านเจอทางด้านของอาราเบสคู่นี้มองไปที่เจ้าบ้านอย่างโซเซดัดนะครับส่วนคู่ที่ 4 เป็นทางด้านบาเลนเซียนะครับเปิดบ้านเจอทางด้านของบียาร์เรอัลคู่นี้มองไปที่เจ้าบ้านอย่างบาเลนเซียได้เลยนะครับส่วนคู่ที่ 5 เป็นทางด้านของเอซีมิลานเปิดบ้านเจอทางของกายารีคู่นี้มองไปที่เจ้าบ้านอย่างมิลานและติดกำแพงสูงเต็มให้ด้วยนะครับส่วนคู่ที่ 6 คู่สุดท้ายนะครับเป็นทางด้านกลาสโกเรนเจอร์นะครับเปิดบ้านเจอทางด้านคิวมานอกนะครับคู่นี้มองไปที่ทีมเยือนอย่างคิวมานอกและติดกำแพงสูงเต็มให้ด้วยนะครับส่วนตัวนี้หน้าดาวของการวันนี้นะครับที่จะมามอบให้นะครับสำหรับตัวแรกเป็นทางด้านเจ้าบ้านอย่างเวสต์แฮมนะครับส่วนตัวที่ 2 เป็นทางด้านของเรอัลโซเซดัดนะครับถือว่าคัดมาให้แบบเน้นๆเลยนะครับสำหรับวันนี้เดอะการบ้าบอลต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่กับไฮไลท์ของเดอะการสำหรับวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ